أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم.
ความหมายตามนัยยะแห่งพระบัญญัติที่ได้อัญเชิญมานี้ พระผู้เป็นเจ้าทรงย้ำถึงความเป็นพี่น้องดุจมีสายเลือดเดียวกันของบรรดาผู้ศรัทธา ซึ่งในพระบัญญัตินี้หมายถึงมุสลิมทุกคน และทรงบัญชาให้มุสลิมมีความรักสมัครสมานระหว่างกันฉันพี่น้อง คือต้องเป็นพี่น้องกันทั้งโดยหลักศรัทธา ความรู้สึกนึกคิด และการปฏิบัติต่อกันอย่างแท้จริง ทั้งนี้ด้วยความสังวรสำรวมตนต่อพระผู้เป็นเจ้า คือดำเนินชีวิตตามที่พระองค์ทรงบัญชา และละเว้นจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม โดยมุ่งหวังที่จะได้รับพระเมตตาธิคุณจากพระองค์ จากแนวพระราชดำริในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เรื่องการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันทรงคุณค่ายิ่งของไทย เพื่อให้ปรากฏต่อชาวโลกต่อไปได้ จึงทรงให้ดำเนินการฟื้นฟูวิชาอาชีพช่างฝีมือ ที่เรียกว่าช่างสิบหมู่ขึ้น ณ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษก หรือเรียกสั้นๆว่าวิทยาลัยในวัง ที่จังหวัดนครปฐม และได้มีการขยายแหล่งการเรียนรู้เพิ่มขึ้นมาที่ตำบลกลางแดด อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งขณะนี้มีนักเรียนไทยมุสลิมทั้งชายและหญิงจากจังหวัดชายแดนภาคใต้เรียนอยู่รวม ห้าสิบเจ็ด คน
สำหรับที่จุดนี้จุดที่ที่นักศึกษามุสลิมที่กลุ่มเป้าหมายดำเนินการอยู่ที่นี่ ผมขอพระราชทานชื่อจากพระองค์ท่านว่า ศูนย์ฝึกอาชีพฟ้าใสปันน้ำใจวิทยาลัยในวัง เราจะฝึกอบรมให้กับผู้ที่มาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และกลุ่มเป้าหมายทั่วๆไปอย่างเช่นเด็กจากสถานพินิจ
ปัจจุบันได้เปิดการเรียนการสอนดังนี้ งานประดับมุก งานจิตรกรรมไทย งานเฟอร์นิเจอร์ งานเครื่องเรือนไทยไม้เบื้องต้น งานศิลปะประดิษฐ์ผ้าต่อ และงานกลึงไม้ โดยมีครูผู้สอนเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของที่นี่ทั้งสิ้น
ผมไม่ได้มองในเรื่องของของอ่า คนที่จะต้องจบสูงๆหรือจะต้องนั่นภูมิปัญญาของผมคือผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของการผลิตสินค้าเหล่านั้นอย่างเช่นช่างกลึงช่างเขียนช่างปั้นเขาทำสินค้าเหล่านี้ขาย เลี้ยงดูครอบครัวของเขามาเลี้ยงดูลูกของเขามาจนจบด็อกเตอร์แต่เขาก็อยู่แค่ป สี่ นี่คือสิ่งคนเหล่านี้มาเป็นภูมิปัญญาซึ่งทรงรับสั่งว่าให้เราเนี่ยอนุรักษ์ อนุรักษ์คนพวกนี้ดูแลเขาให้รางวัลเขาให้รางวัลเขาเขาเจ็บป่วยดูแลรักษาเหมือนที่พระองค์ท่านรับเข้าไป
ฟังจากท่านอาจารย์ดิลกแล้วน่าอิจฉาคนนราธิวาสนะครับ ท่านมีโอกาสได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดบ่อยๆ เวลามีปัญหาเดือดร้อน พระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ก็ทรงแก้ปัญหาให้ทรงช่วยเหลือให้ พวกเราในกรุงเทพเนี่ยครับหรือในภาคกลางเนี่ยโอกาสอย่างนี้น้อยมาก แล้วก็ถ้าพูดถึงว่าถ้าท่านบอกว่าของท่านมีปัญหามากกว่าในกรุงเทพในภาคกลางแต่ท่านก็ได้รับการดูแลแก้แก้ไขอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจแทนพี่น้องชาวใต้ชาวนราธิวาสทุกๆท่านได้ซ้ำไป วันนี้มีการถ่ายทอดสดทางวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง กรปกลางด้วยนะครับแล้วก็สถานีโทรทัศน์ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด ก็ขอขอบพระคุณ ทั้งสถานีวิทยุและสถานีโทรทัศน์ที่ได้กล่าวชื่อไปแล้วนะครับ แล้วก็ขออนุญาตที่จะทักทายไปถึงทางบ้านในโอกาสนี้ด้วยทั้งๆที่ได้ดำเนินรายการถ่ายทอดมาตั้งนานแล้วนะครับ เมื่อสักครู่อาจารย์ดิลกพูดถึงว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณแก่คนไทยทั้งประเทศ เพราะว่าทรงรักประสบกนิกรของพระองค์ทุกคน ทั้งประเทศ แต่ว่าพี่น้องมุสลิมได้รับความสนใจเป็นพิเศษเนื่องจากปัญหาพิเศษที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ อยากจะขอให้ท่านประธานกรรมการอิสลามประจำ จังหวัดนราธิวาสนะครับ ท่านฮะยีอับดุลรอซากอาลีได้กรุณาพูดถึงว่าความใกล้ชิดระหว่างในหลวงหรือการที่พระองค์ท่านทรงดูแลพี่น้องมุสลิมเนี่ยครับ เป็นอย่างไรบ้างในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำองค์กรบริหารกิจการศาสนาอิสลามในจังหวัดนี้ครับเรียนเชิญท่านประธานครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. เรียนท่านองคมนตรี ท่านผู้ดำเนินรายการ วิทยากร ผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการอิสลาม ประจำจังหวัด ห้าจังหวัดและผู้มีเกียรติทุกท่าน เออผม ได้ฟังพี่ดิลก พูดเมื่อกี้แทบจะว่าไม่มีเรื่องอะไรจะพูดเลย เออมันครอบคลุมทุกอย่าง ทั้งในส่วนของการตื้นตันใจ ในพระมหากรุณาธิคุณต่อประสบนิกรของ จังหวัดภาคใต้ และก็มีเรื่องเล่ามากมาย สนุกสนาน คล้ายๆกับมันเป็นส่วนหนึ่ง เหมือนกับครอบครัว ที่มาเล่าสู่กันฟัง ที่บรรดาลูกๆหลานๆและลูกๆหลานๆอย่างเช่นผมเอง ยังไม่เคยได้ยินและก็ไม่ได้ไม่เคยได้ฟัง และในโอกาสวันนี้ก็ได้ฟังและก็รู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ในส่วนของ พระกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเจ้า ท่าน พระบรมราชินีนาถ ในส่วนนี้มันมีมากมายต่อประสบนิกรชาวไทยที่เป็นมุสลิม นับว่าเป็นการโชคดีเป็นอย่างยิ่งที่ เป็น บารมีหรือว่าเป็นบุญของจังหวัดนราธิวาส ที่เรามี พระตำหนัก ทักษิณราชนิเวศ เป็นโอกาสอันดีที่พระองค์จะได้ได้เสด็จ มาทุกๆปี ที่เราบรรดา ผู้ฟังทั้งหลายก็คงได้ รู้ได้รับทราบ ทุกๆปีที่เราได้ต้อนรับเสด็จอะไรบ้าง นั่นก็คือเป็นเป็นไม่มีแล้วที่ที่ในบรรดาภาคใต้ ที่เราที่ที่เฉพาะนราธิวาสที่เราได้รับในส่วนนี้ ซึ่งแน่จริงแน่แท้ก็คือว่า เมื่อบ้านอยู่ตรงนี้ ก็คงคนที่นี่แหละก็คือเป็นญาติที่ใกล้ชิดมากที่สุด เป็นญาติอาจจะว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือญาติสนิทของพระองค์ท่าน ที่ พระองค์ท่านได้เยี่ยมเยียน สิ่งที่สำคัญที่สุดพระองค์ท่านไม่เคย แบ่งแยกระหว่าง ว่าจะเป็น นับถือศาสนาพุทธนับถือศาสนาอิสลามพระองค์ท่านปฏิบัติเสมอภาค โดยตลอด เราไม่เคยเห็นว่า พระองค์ใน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 พระองค์ท่านได้เสด็จที่ผ่านมาก็ จะให้ความสำคัญฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด แต่ทีนี้พระองค์ท่าน ได้ เสด็จและก็ให้ความสำคัญทุกๆศาสนาทุกๆพระสงฆ์นิกรว่าจะเป็น นับถือศาสนาพุทธหรือว่านับถือศาสนาอิสลาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่ให้ ความช่วยเหลือ การบรรเทาทุกข์ ต่อพระสงฆ์นิกรที่เป็นมุสลิม มันมีคุณค่ามหาศาล จังหวัดนราธิวาสพระองค์ท่านก็เคยเสด็จมาเปิด สำนักงาน มัสยิดประจำจังหวัดนราธิวาสในประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในช่วงนั้นเป็นครั้งแรกที่เราในจังหวัดนราธิวาสมี มัสยิดประจำจังหวัดซึ่งพระองค์ท่านก็มาเปิดมาเปิดเป็นประธานเปิดในพิธีเอง